สำหรับทิศทางราคาทองคำเมื่อวันศุกร์นะครับ ราคาเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างร้อนแรงนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยราคาทองคำสามารถ breakout กรอบแนวต้านที่เป็น channel ของทิศทาง sideway down ได้นะครับ เลยเกิดแรงซื้อทางเทคนิค ดันให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นค่อนข้างมากครับ ขณะที่ดอลลาร์สหรัฐที่มีการอ่อนค่าลง bond yield หรืออัตราผลตอบแทนในตลาดพันธบัตรที่ปรับตัวลงนะครับ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ขับเคลื่อนให้ราคาทองคำเนี่ยมีการขยับหรือมีการปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีครับ ทางนี้เนี่ยราคาทองคำได้รับแรงหนุนนะครับ จากการที่ผู้ว่าการเฟดคุณคริสโตเฟอร์วอลเลนและประธานเฟดสาขาดาลัสครับ มีการออกมาส่งสัญญาณในลักษณะของการพิจารณายุติหรือปรับเปลี่ยนมาตรการการทำ QT นะครับ ซึ่งเป็นมาตรการเกี่ยวกับการดึงเม็ดเงินหรือดึงสภาพคล่องออกจากระบบเศรษฐกิจเพื่อลดปัญหาเงินเฟ้อครับ ประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้ตลาดมีการคาดการณ์ต่อไปครับ ว่าอาจจะเห็นการยกเลิกมาตรการ QT และอาจจะเห็นการนำ QE กลับมาใช้ ประเด็นดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยครับ ที่ทำให้ดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลง นอกจากนี้นะครับ คุณคริสโตเฟอร์วอลเลนผู้ว่าการเฟดยังมีการส่งสัญญาณค่อนข้างชัดในการสนับสนุนให้สหรัฐเองมีการถือครองในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะสั้นเพิ่มมากขึ้น และก็ลดการถือครองพันธบัตรระยะยาวลงนะครับ ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลต่อแนวโน้ม bond yield หรืออัตราผลตอบแทนในตลาดพันธบัตรระยะสั้น ให้มีการทิ้งตัวลงหรือมีการปรับตัวลง เพราะว่าความต้องการในส่วนของตัวตลาดพันธบัตรเนี่ย มีสัญญาณหรือมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ทั้งนี้เนี่ยนักลงทุนมองนะครับว่าภาพโดยรวมของสถานะทางการคลังในฝั่งสหรัฐมีความสั่นคลอนมากยิ่งขึ้น หากเฟดเองจะยังคงต้องดำเนินมาตรการคุมเข้ม และก็ใช้อัตราดอกเบี้ยนโยบายในระดับสูงนะครับ กระทรวงการคลังมีการเปิดเผยในส่วนของตัวหนี้ของรัฐบาลกลางสหรัฐพุ่งทะลุ 34 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับ และก็ทุก 100 วัน ตัวยอดหนี้สาธารณะจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น 1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับ ที่กลับเข้ามาส่งผลกระทบต่อสถานะทางการคลัง ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับ จนเป็นปัจจัยกลับมากระตุ้น และก็ดันให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นครับ อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงต้นสัปดาห์นี้เนี่ยนักลงทุนมุ่งความสนใจไปที่การประชุมสภาประชาชน และก็การที่เจ้าหน้าที่ของรัฐบาลกลางจีน จะมีการออกมาแสดงมุมมองต่อภาวะเศรษฐกิจ และมีการออกมาประเมินทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งจีนนะครับ ถือว่าเป็นปัจจัยที่นักลงทุนในฝั่งทองคำมีลุ้นหรือมีหวังครับว่าการประชุมสภาประชาชนแห่งชาติหรือ NPC อาจจะมีแนวโน้มออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะครับ ถ้ามีมาตรการในลักษณะดังกล่าวจริง มองว่าน่าจะเป็นปัจจัยบวกต่อทิศทางราคาทองคำครับ แต่ถ้าไม่ได้มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่มากพอนะครับ ประเด็นดังกล่าวอาจจะสร้างความผิดหวัง และสร้างแรงขายสลับกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำได้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยนักลงทุนยังจับตานายกรัฐมนตรีของจีนคุณหลี่เค่อเฉียงนะครับ ที่จะออกมาประเมินถึงแนวโน้มภาพโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งจีน รวมทั้งตัว จีดีพี หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศนะครับ ถ้ามีมุมมองต่อภาพโดยรวมของเศรษฐกิจจีนในระยะถัดไป ที่มีสัญญาณหรือมีแนวโน้มที่แข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้น เรามองว่าน่าจะเป็นปัจจัยที่กลับมากระตุ้นแรงซื้อทองคำจากทางฝั่งจีนเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้ามีมุมมองต่อแนวโน้มเศรษฐกิจจีนไม่ดี และยังไม่ได้มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเพิ่มด้วยนะครับ ภาพดังกล่าวเนี่ยอาจจะสร้างแรงขายกลับมากดดันในส่วนของตัวราคาทองคำเพิ่มเติมได้เหมือนกัน แนวโน้มและประเด็นดังกล่าวเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำในช่วงต้นสัปดาห์นี้ มีการแกว่งตัวหรือมีการสวิงตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อยากให้นักลงทุนจับตาหรือติดตามดูนะครับ ในส่วนของการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเพิ่มเติมในวันอังคารนะครับ อย่างเช่นตัวดัชนี ภาคการผลิต จาก ISM นะครับ และก็ดัชนี PMI ภาคการบริการจาก ISM รวมทั้งถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดนะครับ ว่าจะมีการส่งสัญญาณต่อการยุติการทำ QT ชัดเจนหรือเปล่า เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยเราเห็นในส่วนของเจ้าหน้าที่เฟด2ท่านแล้วนะครับ มีการพูดถึงประเด็นการยุติวงเงินการทำ QT นะครับ หากตัวเลขภาคการบริการในฝั่งสหรัฐมีสัญญาณของการชะลอตัวลง ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยอาจจะมีสัญญาณหรือแนวโน้มที่เกิดขึ้นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ สัญญาณและทิศทางดังกล่าวเนี่ยมองว่าน่าจะเป็นปัจจัยขับเคลื่อนหรือส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำได้ครับ ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะครับ YLG เนี่ยแนะนำจับตาดูแนวรับในส่วนของ 2,069 2,050 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์คิดเป็นทองไทย 35,050 34,750 บาทต่อบาททองนะครับ ถ้าราคาไม่หลุดระดับดังกล่าว แนะนำเป็นลักษณะของการเข้าซื้อ stop loss หรือตัดขาดทุน ถ้าหลุดระดับ 2,050 เหรียญ หรือ 24,750 บาทต่อบาททองครับ ขณะที่ในส่วนของแนวต้านหรือโซนที่ต้องระมัดระวังนะครับ จับตาดูในส่วนของระดับ 2,088 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็น high เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา หลังจากราคาทองคำพุ่งทะยานขึ้นไป ยังติดในส่วนของระดับดังกล่าวอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามถ้าราคาเกิดผ่านได้ ประเมินต้านถัดไปที่ระดับ 21,000 กับ 50 บาทต่อบาททองนะครับ ทั้งนี้เนี่ยประเมินเป็นทองไทย 35,400 ถึงระดับ 35,700 บาทต่อบาททองคำครับ ถ้าอย่างไรช่วงนี้ราคาขยับและปรับตัวขึ้นค่อนข้างมากนะครับ ยังแนะนำจับตาหรือติดตามการเคลื่อนไหวของราคาทองคำอย่างใกล้ชิด เพราะว่าการที่ราคาขยับขึ้นมาเยอะ ก็อาจจะมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาในระดับสูงเช่นเดียวกัน ดังนั้นกลยุทธ์การลงทุนหรือกรอบแนวรับแนวต้านเนี่ยถือว่าเป็นจุดจุดหนึ่งที่นักลงทุนอาจจะต้องจับตาดูนะครับ ทั้งนี้นะครับช่วงนี้ YLG Bullion and Future เนี่ยยังมีโปรโมชั่นเป็นในส่วนของการแจกทองคำสำหรับลูกค้าที่มีการฝากเงินเข้าพอร์ต Trading View ครบ 1,000 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ซื้อขายครบ 100 สัญญาภายในวันที่ 31 มีนาคมนี้นะครับ จะรับทองคำแท่ง 99.99% น้ำหนัก 1 กรัมไปเลยนะครับ ถ้าอย่างไรแล้วสนใจก็ติดต่อมาที่ YLG Bullion and Future ได้ครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ